อ่าสวัสดีครับ
นิ่ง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 
มา มาตีผึ้งก็พี่พานุกรก็พี่แป๊ะครับนี่ พี่แป๊ะกำลังขึ้นครับ
นี่มาทางพี่เนี่ยมาทางพี่หน่อยดู ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปใกล้ๆนี่
ผึ้งอยู่นู่นครับ อันนี้พี่พานครับ
สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปด้วยครับ พี่แป๊ะจุดครบแล้วครับ
พี่พาน พี่พานเกมขึ้นแล้วครับ
พี่แป๊ะเป็นตรงไหนก็ไม่รู้
อ่าตอนนี้จะขึ้นถึงรังแล้วครับ นี่พี่พานกับพี่แปะ ผมอยู่ข้างล่างครับ ไม่กล้าขึ้นกับเขา
กำลังเต็ม
กำลังเต็มเลยครับ หลังเขา หลังเขาโจ๊ะเลยครับ โหสวยครับ รังเต็มครับ
เฮ้ย
<laughs> เต็มผมเลยพี่
ก็ถ่ายอยู่ตรงตัวเองก็ได้ นั่นๆโอ้โหต่อยผมเต็มอะไรก็ว่าไป
ตีเสร็จมาแล้วครับโหรังสวยครับ ขาวจั๊วะ เต็มรังเลยครับ น้ำอยู่ข้างล่างครับ ตัวอ่อนเต็มครับผม ก็ได้ลงมาแล้วครับ พรานแปะ นู้นพี่พานครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฝากช่องพี่แปะด้วยนะครับ